พี่น้องครับช่วงเวลานี้ผมอยากจะฉวยโอกาสอธิษฐานอวยพรสำหรับพี่น้องทุกคนที่กำลังค้าขายทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชไร่พืชสวน คลิปนี้ผมอยากจะอธิษฐานอวยพรพี่น้องทุกคน ให้พี่น้องรับเอาด้วยความเชื่อนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าวันนี้ลูกอธิษฐาน ขอพระองค์เปิดบัญชรฟ้าสวรรค์เทพระพรจากคลังทรัพย์อันรุ่งโรจน์ของพระองค์ลงมาสู่พี่น้องทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่ทำธุรกิจ การค้าขายการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชไร่พืชสวน ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มือของพี่น้องทำนั้นจำเริญเติบโตเกิดผลอย่างมากมาย ในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ และพระองค์ทรงทำให้กิจการทั้งสิ้นที่โยเซฟทำนั้นจำเริญเติบโตเกิดผลมากมาย เช่นเดียวกันวันนี้พระเจ้าลูกอธิษฐานอวยพรสำหรับพี่น้องที่กำลังทำธุรกิจไม่ว่าเขาทำธุรกิจด้านไหนก็แล้วแต่ อวยพรเขาให้มากยิ่งกว่าที่เขาเคยได้ ยัดสรรแน่นพูนล้นพระบิดาเจ้าข้าและขอให้เขามีอย่างล้นไหลล้นเหลือ และเพื่อล้นเพื่อการดีฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ พระเจ้าลูกเชื่อว่าพระองค์จะทรงทำการอัศจรรย์สิ่งที่ขัดขวางในการทำธุรกิจ ในการปลูกพืชไร่พืชสวนศัตรูทุกอย่างเราขอสั่งทำลายในพระนามพระเยซู สั่งทำลายในพระนามพระเยซู และขอให้พี่น้องทุกคนที่ได้เปิดฟังคลิปวิดีโอคำอธิษฐานนี้ ให้เขาได้รับกำลังที่สดใหม่ที่มาจากพระเจ้า ให้ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีฮาเลลูยาอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ให้พี่น้องเชื่อนะครับ ธุรกิจการงานของพี่น้องจะดีขึ้น และพืชไร่พืชสวนที่พี่น้องปลูก พระเจ้าจะอวยพรใส่ปุ๋ยให้อย่างดีเลิศเลยนะผมเชื่อนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ